วิธีเข้าไปเช็คพื้นที่ความจำใน iPhone ว่ามันใกล้จะเต็มหรือยัง สวัสดีค่ะ เมย์จาก MacUp Studio นะคะ ก็หลายๆคนพูดกันเนาะระวังข้อมูลเต็มนะ ระวังความจำเต็มนะ จะไปเพิ่มความจำเพราะว่าเนี่ยข้อมูลเต็มแล้ว แต่บางคนก็ยังงงอยู่ว่า แล้วพื้นที่ความจำเนี่ยของ iPhone มันเข้าไปดูตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วิธีการเช็คนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เลือกไปที่ทั่วไป เกี่ยวกับค่ะ นี่เลยค่ะ ความจุทั้งหมดของเครื่องนะคะ เครื่องนี้ 256 จิกนะคะ เหลือให้ใช้เครื่องนี้เหลือ 152.51 จิกนะคะ ต้องคอยระวังตรงนี้ ไม่ให้เต็มนะคะ ยิ่งเหลือเยอะยิ่งดีค่ะ
Okay.
วิธีการเช็คก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการเช็คง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คข้อมูลใน iPhone ของเรานะคะ อย่าให้เต็มแล้วก็อย่าลืมสำรองข้อมูลออกมาบ้างนะคะ ถ่ายโอนข้อมูลออก backup ไว้บ้างเผื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรเราจะได้มีข้อมูลสำรองไว้กู้คืนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มี iPhone 16 จิก 32 จิก 64 จิก อยากจะเพิ่มข้อมูลในเครื่องให้เยอะขึ้นทาง MacUp Studio นะคะ ก็มีบริการเพิ่มความจุใน iPhone ของเรานะคะ ก็มีตั้งแต่ 128 จิกขึ้นไปนะคะ สามารถติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลราคารุ่นต่างๆนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ